สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำ บั๊กล่องหนของ Allain กันนะครับ บั๊กบั๊กของมันก็คือแบบเราจะต้องตายแบบด้วยกด F สี่เลย ไม่ทัน นี่ต้องให้เราตายไปด้วยแล้วกดติไปด้วยอันนี้ไม่ใช่ ลบไม่ได้แก ไม่ได้แก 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 กดเร็วเกิน ลบไม่ได้ ไม่ได้นะครับเนี่ยเราโอเคได้แล้วบักล่องหนของ Allain กว่าจะได้ โอ้ลบไม่มีไม่มี หายเลยตัวหายไปเลย นี่เปิดบอทให้มันมาตีแล้วบอทสามารถเห็นเราได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบประตูหาสามารถเห็นเราได้นะครับ แค่เราไม่เห็นตัวเราเองนั่นแหละแต่แต่ประตูเห็นตัวเราได้อยู่ เนี่ยมันยังตีได้อยู่ ปั๊บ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  ให้บอทมันมา ส่วนวิธีแก้บั๊กก็ง่ายๆส่วนวิธีแก้บั๊กก็ง่ายๆครับก็ อันติมันเลยอันติสมันไป อันติสมันไปเลยครับ โอ้มเรียบร้อยอย่างหายแล้ว บั๊กเราหายไปแล้ว มีแค่ว่าบั๊กอะไรเนี่ยเราจะฆ่ามันก่อน มาดิมาดิ ตบบอทสบายใจแล้ว ตบบอทตบบอท